Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผม แล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อยู่กับผมนะครับ พิรชัช FCTP Channel นะครับ แล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะ คลิปนี้นะฮะจะมาพูดเรื่องนะครับการใช้เงินบาท แล้วก็เงินกีบที่ประเทศลาวนะครับผมนะฮะ สิ่งที่น่าเหนื่อยใจแทนรัฐบาลลาวและคนลาวครับ ก็คือคนลาวไม่กล้าปล่อยเงินบาทนะครับ มันก็มีเหตุผลของเขานะครับ เพราะว่าเงินบาทเป็นเงินที่มีมูลค่าสูง เป็นเงินที่มีมูลค่าสูง ดังนั้นก็คงอยากจะทำตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ก็คือไม่ให้มีเงินบาทในประเทศ มันเป็นไปได้ไหมครับ ไม่ให้มีเงินบาทในประเทศ เพราะว่าประเทศลาวปล่อยให้มีการใช้เงินตราต่างประเทศหลายสกุล ดังนั้นมันก็เป็นปัญหาจนทุกวันนี้นะครับ ถ้าจะยังใช้สินค้าอื่นๆ ของต่างประเทศได้ แต่ถ้าจะให้ใช้เฉพาะเงินกีบเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ ไม่รู้เกี่ยวข้องกันไหม คือเป็นการถือเงินที่มากเกินไป เป็นการถือเงินที่มากเกินไป โดยมากนะครับ ประเทศที่ถึงขั้นที่จะต้องใช้เงินเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนนะครับ แต่ว่าค่าเงินน้อยเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นโดยธรรมชาตินะครับผมนะฮะ หลายประเทศก็อาจจะปรับถึงขนาดว่าเมื่อทำให้ค่าเงินเนี่ยมันแข็งขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย ก็คือออกธนบัตรใหม่ แล้วก็เป็นเงินมหาศาล ที่คนในลาวเขาพูดเหมือนพูดประชดนี่แหละครับว่าประเทศเขาเนี่ยมีเงินเดือนมาก คือเป็นล้านๆนะฮะ 2 ล้านยังไม่พอนะฮะ ต้อง 3 ล้าน 4 ล้าน หรือถ้า 21 ล้านแสดงว่า 30,000 บาท เป็นต้น ตอนนี้เงินเดือนลาวพยายามปรับให้มาที่ 2-3 ล้าน 2-3 ล้านกีบ เมื่อฟังแบบนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าหน่วยเป็นกีบ เขาก็คิดว่าประเทศเขาใช้เงินเยอะ เป็นล้านๆแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าพูดประชดหรือเปล่านะครับ ถ้าลาวเขาทำได้นะ ผมไม่รู้ว่าคนลาวเขาจะช่วยรัฐบาลหรือไม่นะครับ ก็คือไม่ใช้เงินบาทภายในประเทศ ลองทำดูนะฮะ ไม่ใช้เงินบาทภายในประเทศ ส่วนเงินบาทก็เก็บไว้แล้วกัน ก็เพราะว่าเป็นเงินที่มีเสถียรภาพสูง เป็นดอลลาร์แห่งอาเซียน ดังนั้นถ้าประเทศลาวไม่มีเงินบาทเลย หรือไม่ใช้เงินบาทเลยก็ได้อาจจะเก็บเงินบาทไว้ เอาไว้เดินทางมาในประเทศไทย นะก็จะได้เอาเงินบาทมาใช้ในประเทศไทยเลยมันก็ไม่ต้องเอาเงินกีบไหลออกมาในประเทศไทยคือเอาเงินบาทที่เก็บไว้อย่างนี้ก็โอเคนะฮะ ส่วนการนำเข้าสินค้าเนี่ยนะฮะ ก็เห็นลาวพยายามที่จะ ผลิตสินค้าตัวเอง หรืออันนี้ก็หนักเลยนะครับที่จะให้คนลาวทั้งหมดเนี่ย หันมาใช้สินค้าตัวเองที่ลาวเองต้องต่อสู้อย่างรุนแรงนะครับ ถ้าจะให้คนลาวทั้งหมด สามัคคีกันก็คือจะไม่ใช้สินค้าต่างประเทศเลยเอาง่ายๆไม่ใช้สินค้าต่างประเทศ มันเป็นไปได้ยาก ด้วยคุณภาพผ่านการใช้สินค้าอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพไปแล้วเนี่ย มันจะแตกต่างกันเลย มันจะแตกต่างกันอันนี้คงยอมรับไม่ได้ที่จะพยายามหันไปใช้สินค้าที่มีคุณภาพต่ำกว่า เพื่อชาติ ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นสิ่งที่ยังทำให้ประเทศลาวเงินอ่อนเพราะว่า ต้องนำเข้าสินค้าต่างประเทศ ถูกต้องไหมฮะ อะไรบ้างที่ต้องนำเข้าต่างประเทศล่ะ ที่ประเทศลาวไม่มีนั่นแหละครับสินค้าใดที่ประเทศลาวไม่ดี สินค้าใดที่ประเทศลาวไม่มีผลิตไม่ได้ ก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนั่นคือจุดที่ทำให้เงินกีบอ่อนนะครับเงินกีบอ่อน เพราะตัวเงินกีบไม่มีค่าอยู่แล้วคือค่าอ่อนมาก และจำเป็นต้องหาเงินมหาศาลนะเพื่อไปนำเข้าสินค้า ก็จะต้องเอาเงินกีบ ไปซื้อเงินดอลลาร์ ไปซื้อเงินบาทไปแลกเป็นเงินบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์หรือไปแลกเงินในประเทศนั้นๆที่เขาใช้สกุลนั้น ก็คือต้องเอาเงินตัวเองมหาศาล ไปเปลี่ยนแล้วก็ ไปซื้อมานะครับอันนี้แก้ยาก แก้ยาก มันมีอย่างเดียวครับต้องหักดิบเลยนะครับก็คือหนึ่งประเทศลาวจะต้องอดทนที่จะไม่ใช้สินค้าต่างประเทศเลย ผมว่ามันก็มีเหตุผลพอนะฮะที่ต่างชาติน่าจะเข้าใจนะฮะก็คือเอาใจช่วยลาว แต่ปัญหาคือคนลาวจะ อดทนที่จะใช้สินค้าเฉพาะในลาวได้ไหม และสินค้าในลาวเนี่ยมีสินค้ามากมายพอให้อุปโภคบริโภคสำหรับประชาชนลาวหรือไม่มีสินค้าไหนบ้างที่มันไม่มี ก็ต้องลิสต์ออกมา ใครจะไปลงทุนในการผลิตสินค้าที่ยังไม่มี มันก็ไม่ได้อีก ก็ในที่สุดก็นำเข้าสินค้าที่จำเป็น ที่ประเทศเราไม่สามารถผลิตได้ แต่เรื่องนี้สำคัญที่สุดก็คือเรื่องสินค้า เครื่องอุปโภคบริโภค ไม่นำเข้าจากไทยคุณก็ต้องนำเข้าจากที่อื่น เป็นต้น นำเข้าจากที่อื่นหรือนำเข้าจากที่ไหนมันก็อยู่ที่ประชาชน เป็นศูนย์กลางอีกมันก็บังคับกันไม่ได้อีก ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ประเทศลาวจะต้องเจอสภาวะเงินอ่อนอีกนะครับในปีหน้าแน่นอนนะครับมันแก้ไม่ได้นะครับผมนะฮะก็พยายามที่จะให้ไม่ใช้เงินบาทเพราะจู่ๆคือใช้เงินตราปกติจู่ๆก็คือจะมาแก้ไขนะครับเพื่อให้เงินกีบแข็งค่าขึ้น นะครับก็เลยต้องทำแบบนี้ได้พัฒนาโดยมากครับมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันครับก็คือสภาพเศรษฐกิจภายในเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยหรือดึงดูดในการลงทุนต่อให้รัฐบาลพยายามที่จะชักจูงนะครับคนมาสนใจในการลงทุนส่วนเขาจะมาหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาต้องพิจารณา มูลเหตุจูงใจมากมาย เช่นแรงงานมีไหมแรงงานมีฝีมือไหมแรงงานราคาถูกไหม เป็นต้นเวลาที่จะไปตั้งโรงงานใดๆก็แล้วแต่เขาจะต้อง วิเคราะห์สวอตมากมายครับจุดแข็งจุดอ่อนในนั้น นะแล้วก็เส้นทางการลำเลียงโลจิสติก แรงงาน กฎหมายภายในประเทศที่เอื้ออำนวย ทั้งหมดก็จะเป็นแรงจูงใจให้ทุนต่างๆเข้าไปลงทุน มันก็ยากใช่ไหมครับมันยากเมื่อมันยากแล้ว ตัวสินค้าภายในมีการส่งออกสินค้าส่งออกมีอะไรบ้าง สินค้าส่งออกมีอะไรบ้างแต่ละปีและนำเข้ากับส่งออกเนี่ย มันสมดุลกันหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ เป็นเรื่องใหญ่นะครับของประเทศลาวทุกปีนะครับจะต้องต่อสู้ในเรื่องนี้นะครับผมนะฮะนี่คือสิ่งที่จะต้องจับตาดูปีหน้านะครับ ที่แย่ที่สุดของลาวนะฮะก็รู้กันอยู่ก็คือ การเป็นหนี้มหาศาลครับ การเป็นหนี้ก็เป็นเหตุผลให้ ต้องหาเงินมากมายฮะในการบริหารประเทศแล้วก็เก็บเงินส่วนนั้นไว้ไม่ได้เอามาบริหารประเทศครับ เพื่อเอาเงินไปใช้หนี้เขา นี่คือปัญหาใหญ่เลยนะครับก็คือหนี้นะครับแทนที่จะเก็บเงินไว้ในการบริหารประเทศแล้วก็เก็บเงินไว้เพื่อไปพัฒนา ประเทศตัวเองไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานสร้างเงินสร้างถนนหนทางสร้างสาธารณูปโภค พื้นฐานมากมาย ต้องใช้เงินในการบริหารประเทศ แต่ว่าไม่มีเงินส่วนนี้ ก็ต้องเอาเงินไว้ใช้หนี้ ดังนั้นประเทศ ด้อยพัฒนาส่วนมากก็จะเจอปัญหาแบบนี้ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนะว่าจะอดทนได้นานขนาดไหน จะอดทนกันอย่างไร นะครับนี่คือสิ่งที่ประเทศลาวต้องประสบนะครับก็คือ ทำอย่างไรเงินกีบจะแข็งค่าขึ้น เพียงพอที่จะให้ประชาชน พึ่งเงินกีบได้ โดยไม่คำนึงถึงเงินอื่นๆนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเงินบาทนะครับ ส่วนสินค้านั้นก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับผมนะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับคุณภาพในการใช้นะครับผม นี่แหละครับสิ่งที่อยากพูดเกี่ยวกับประเทศลาวครับ คนไทยเองก็อยากให้ประเทศรอบข้างเราก็เจริญไปด้วยกันนั่นแหละครับ ก็สู้ๆ นะครับ สู้ๆ ไปแต่ละปีละปีก็แล้วกันนะครับผม โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ